นิวคาสเซิลหวังปาดหน้าลิเวอร์พูลยื่นทาบมิดฟิลด์อินเตอร์มิลาน รายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตรียมทำการทุ่มเงินก้อนโตเพื่อทุบสถิติสโมสรในการคว้าตัวนิโคโลบาเรล่ามิดฟิลด์ของอินเตอร์มิลานที่กำลังมีข่าวเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ หงแดงตามดูฟอร์มของแข้งอิตาเลียนรายนี้มาตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกรา และเจอร์เก้นคล็อปก็ยกให้แข้งรายนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่เขาต้องการดึงมาเสริมทัพในแดนกลางภายใต้โปรเจกต์การสร้างทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลกลายเป็นทีมล่าสุดที่ต้องการตัวบาเรล่าเช่นเดียวกัน โดยมีรายงานว่าพวกเขาเตรียมทุ่มเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อทาบทามนักเตะรายนี้ ซึ่งถือเป็นสถิติของสโมสรเลยทีเดียว คาดกันว่าสาลิกาดงอาจจะต้องพบกับความผิดหวัง เนื่องจากอินเตอร์ได้ตั้งค่าตัวของบาเรล่าเอาไว้สูงกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ หากจะมีการย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์ ซึ่งต้องรอดูต่อไปว่าจะมีการยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมจากเดอะแม็กพายหรือไม่ เทรนต์เปิดใจหลังฟอร์มแจ่มแดนกลาง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดาวเตะทีมชาติอังกฤษยืนยันพร้อมเล่นในตำแหน่งที่โค้ชต้องการหลังทำผลงานยอดเยี่ยมในแดนกลางที่พาทีมบุกชนะมอลต้า สี่ศูนย์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถูกแกเรตเซาเกตจับลงเล่นตรงกลางร่วมกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันและดิแคนไรท์พร้อมสวมเสื้อหมายเลขสิบในเกมเยือนมอลต้าในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก แบ็คขวาจากลิเวอร์พูลเล่นได้อย่างมั่นใจและเป็นธรรมชาติในแดนกลางแถมมีส่วนในสองประตูแรกทั้งตวัดบอลสุดสวยให้กับบูคาโยซาก้าหลุดทางขวาก่อนเปิดติดผู้เล่นมอลต้าเปลี่ยนทางเข้าประตู จากนั้นก็ยิงเองจากหน้ากรอบเขตโทษเข้าไปอย่างสวยงาม เมื่อถูกถามว่าจะเล่นตรงกลางต่อไปในอนาคตหรือไม่เทรนต์ตอบว่า ผมไม่รู้นะผมคิดว่ามันเป็นไปได้ผมไม่ได้เล่นตำแหน่งนี้มากนักแต่ผมก็รู้สึกสบายใจดีผมจะบอกว่ารู้สึกเป็นธรรมชาติ มันเป็นพื้นที่ที่ผมมองตัวเองว่าเล่นได้ผมต้องการทำให้แน่ใจว่าได้อยู่ในทีมอย่างสม่ำเสมอวันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการพัฒนาต่อไป ผมหวังว่าผมจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถเล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่ง ผมไม่มีเลยว่าต้องเล่นตรงไหนตามใดตามที่ผมได้ลงเล่นผมจะทุ่มเทเต็มที่และพยายามเอาชนะให้ได้ไม่สำคัญว่าผมจะเล่นในตำแหน่งใด เวสลีย์ สไนเดอร์อดีตกองกลางชาวดัตช์ออกโรงเปิดเผยว่าตนเคยได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลมาแล้วแต่ปฏิเสธที่จะย้ายไปเป็นสมาชิกหงแดงเนื่องจากเวลานั้นพวกเขาเป็นสโมสรที่ไม่ได้มีลุ้นแชมป์อะไรมากนัก ตำนานจอมทัพอินเตอร์มิลานเคยพลาดโอกาสย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แต่หลังจากนั้นอีกสองปีเจ้าตัวก็ได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูล แต่จากการที่ลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งจนมีลุ้นความสำเร็จอะไรเลยนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเลือกย้ายไปอยู่กับกาลาตาสลายแทนสไนเดอร์ยอมรับว่าการย้ายไปอยู่กับกาลาตาสลายถือเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะได้แชมป์นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีความสุขกับในช่วงคริสต์มาสที่ไม่ต้องลงสนามซึ่งต่างจากเกมจากลีกสูงสุดเมืองผู้ดีที่ต้องลงเล่นในช่วง Boxing Day ก่อนที่ผมจะย้ายไปอิสตันบูล ตอนนั้นผมอยู่กับอินเตอร์ สุดท้ายผมต้องเลือกระหว่างลิเวอร์พูลกับกาลาตาสลาย ตอนนั้นลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่มีลุ้นแชมป์อะไรเลย บอกตามตรง ผมชอบช่วงคริสต์มาสมากๆ ดังนั้นการเล่นในช่วง Boxing Day และเกมแบบนั้นมันไม่เหมาะกับผม เหตุผลสำคัญที่สุดก็คือผมอยากลงเล่นเพื่อความสำเร็จ และผมรู้สึกว่ากาลาตาสลายมีโอกาสได้แชมป์มากกว่าลิเวอร์พูล ยิ่งไปกว่านั้นมีช่วงหนึ่งที่ผมเสียใจก็คือ ช่วงเวลาที่อยู่กับเรอัลมาดริด ผมมีช่วงอาชีพที่น่าเหลือเชื่อมากๆ และผมมีความสุขกับทุกๆการย้ายทีมที่ผมทำ สำหรับสิ่งนี้ผมไม่เคยเสียใจ ตำนานมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์กล่าวทิ้งท้าย อังเดร เชฟเชนโกระบุมิคาโรมูริก ดาวเตะรุ่นน้องมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม โดยบอกว่าต้องให้เวลาเขาสักหน่อย ถึงจะไปรุ่งกับเชลซี ตำนานกองหน้าของยูเครนกล่าวว่ามิคาโรมูริกปีกเชลซี เป็นนักเตะที่มีคุณภาพที่ดี และมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จได้ในอนาคต ก่อนที่จะมาอยู่กับเชลซีเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา มูริกทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับชัคตาร์โดเนต จนได้รับการจับตามอง แต่แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีดีกรีทีมชาติยูเครนทำผลงานโดยรวมไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นัก จนทำให้บางคนตั้งคำถามว่านี่เป็นการเสริมทัพที่ล้มเหลวหรือไม่